อันเนี้ยถ้าเราจะทำนะ ตัวผ้าถุงอ่ะให้วัดจากชายที่เราจะเอาลายอ่ะขึ้นไป
อ๋อ
ไม่ห่วงเอวเพราะเอวมันเป็นวนรอบ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเขาต้องการชาย 60 แล้วก็เอาสัก 62
เฮ้ยเอาอันนี้ก็เย็บ
กันเย็บกันอะไร
เพื่อ เย็บไว้อะไรไว้แต่จริงๆมันเย็บนิดเดียวเย็บเล็กๆอ่ะเลื่อนไปเหวี่ยงกลางก่อนเหวี่ยงริมสุด ตรงสันทบ1จุด แล้วก็เหวี่ยงกลาง
อ้าวทับหน่อยทับหน่อย
แล้วก็เหวี่ยงกลางเส้นนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ใครเอาสีไหมครูวะ
ไหนอะอยู่ไหนอะนะไอเอวมันอาจารย์ทำไมเอวอยู่ไหนอะ
เอามันจะ เอาต่ำลงมามันจะได้
อ๋อนี่ยาว
ครูเอาสีนี้ดีกว่า
ย้วย
เอาสีเหลือง
อ๋อนี่ตรงนี้
คราวนี้ถ้าเกิดมันสูงใช่ไหมเราอยากได้ความกว้างของการรอบเยอะๆอ่ะ
เออ
เราเอาลงได้ไง
นี่ตัด
เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณครูก็เล็งไว้ว่าตรงนี้กำลังสวยมัน62ให้มันใกล้เคียงกันมา
ย้วยเหมือนครู
อุ้ยสีเหรอเนี่ยไม่ค่อยเห็นเลยลูก
มีใครมีน้ำเงินไหมอะ
เอาน้ำเงินไหมมีไหมน้ำเงินเลยลูก
ใครมีน้ำเงินไหม
ช็อกน้ำเงิน ครึ่งวงกลม
ไม่เลยแหละเอาแบบเป็นแบบเยอะๆเลยลูก
สีอื่นได้
ขอสี
นี่ชัดกว่าชัดกว่า
อันไหนชัดอันนี้ชัดกว่าเยอะ
ครูพี่เทล่ามี ครูนี่เป็นครึ่งวงกลมหรือวงกลม
มือนิ่งมาก
ไม่คืออันเนี้ยไม่
หมดผ้าเลย
มันหมดผ้าเลยเอาหมดผ้ามันถึงจะสวยคราวนี้เราจะวัดอยู่2จุดคือจุดเนี้ยให้ได้ก่อน
เอาให้หมดผ้า ความยาว
62กับตรงจุดนี้ก่อนถ้าเราจะเอายาวเยอะแต่มันไม่ถึงหรอกแต่เราจะเอาให้มันอยู่ประมาณตรงนี้ลูกมันถึงจะสวย เนี่ย เราก็จะมันจะอยู่มาประมาณครึ่งสูง
มันลักษณะป้ายใช่ไหมอาจารย์
แล้วแต่เรา
63
ว่าเราอยากจะป้ายหรือไม่ป้าย
62ใช่ไหมคะ
ใช่
63 อันนี้ความยาวของใครแต่ละคน
62 แต่ละคนแล้ว
อันนี้ความยาวเขาเอาแค่ 62
แต่โดยส่วนใหญ่ตัวนี้ครูบอกเลยว่ามันจะไม่ได้เยอะ มันจะไม่ได้เยอะเราไม่ต้องไปทำเยอะ
อันนี้ผ้าของใครคะ
อำแพ
ผ้าของไอ้แพร
น้องแพรน้องแพรน้องแพร
ถ้าอย่างเงี้ยมันจะได้โค้งน้อยมันจะอ้อมได้ไม่กี่ชิ้น
น้องแพรแฟนตั้มใช่ป่ะ
อ๋อมีหน้า
มันจะอ้อมได้น้อย
อาจารย์เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้ารีดแล้วป้ามาให้อาจารย์ตัดนะ
ใช่ ถ้ามันจะได้เยอะๆนะ ต้องสั้นแต่ว่าไม่เป็นไรอันนี้กูก็เอาสุดนี่เลยก็ได้
ครูมันจะหดไหมเนี่ย
ถ้าจะได้เยอะๆต้องสั้น
ไม่หด
ตรงนี้คือต้องสั้นแล้วมันจะได้กว้าง
ซักไปแล้วซักไปแล้ว
คือถ้าเอาเยอะก็คือเอานี่เลยไง
เฮ้ยอุ๋ยแกมา
เอานี่เลย
เอาเป็นเกณฑ์เลยไง
เลย แกจะช้า
แต่ว่าเอวมันจะได้น้อย
เร็วๆ
ครูอยากได้เอวเยอะๆอ่ะวัดมา
คำว่าเอวน้อยนี่หมายถึงป้ายนะอาจารย์
ป้ายอ่ะอ้อมอ่ะอ้อมรอบอ่ะมันจะได้น้อยครูอยากได้อ้อมเยอะๆครูไม่อยากได้อ้อมน้อยๆนี่มันถ้าอย่างเงี้ยมันจะอ้อมน้อยไง
โอ้
อ้อมใหญ่ได้ไหมครู
มันถึงจะอ้อมน้อยไม่อ้อมใหญ่
ไม่อ้อมใหญ่
อยากจะอ้อมเยอะ
อ๋ออ้อมน้อย
อาจารย์จะไปอ้อมใหญ่
แล้วก็ไปพุทธมณฑลสาย 7
อ้อมใหญ่ไป
ๆใช่
ไปอ้อมใหญ่แล้ว
เออ
อ่ะกรรไกรมาลูก
กันไกล
ไกล
ไกลกันไกลค่ะ
คือเดี๋ยวจะอ้อมมากอ้อม
ตัดเลยเหรอ
เดี๋ยวสุมาลีจะเอาไป
น้อยตัดเลย
ตัดเลยตัดเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
แล้วค่ะ สุมาลีเขาจ้องอยู่เนี่ย
ได้ดูแล้ว
นี่ครูทำให้ดูปกติครูทำครูไม่เห็นวัด
กูไม่ขีดหรอก
โอ้ไม่ทำ
ไม่ขีดเลย
แกะไม่อันนี้มันไม่ต้องขีดอะไรแค่ให้มันได้แนวเพราะว่าเดี๋ยวมันไปอยู่บนตัวมันแล้ว
อะไร
แล้วเราก็ไปตัดที่ตัวมันนั่นแหละ
เนี่ยแหละเห็นไหมน่ะ
ไวมากเลยอ่ะ
น่ะดูสิน่ะ
ครูค่ะเวลาเราตัดผ้ากระโปรงวงกลมเนี่ยนะ สมมติว่าเราวัดเอวได้เท่านี้ปั๊บเราต้อง
ไม่กำลังจะ
ตัดขึ้นข้างบนใช่ไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าเอามาให้
ฮะ
สมมติว่าเราวัดวงกลมแล้วเราต้องมาตัด
เอาอะไร
เราต้อง
ค่ะ
ใช่
ตัดขึ้นไปข้างบนอีกใช่ป่ะครูไม่งั้นมันจะ
พรุ่งนี้ป้ามุกเอาอะไรเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย
หลวมใช่ไหม
สีดำสีดำ
ครูต้องรู้เรื่องนี้ไหม
โอ้โห
ไม่เดี๋ยวจะเช็คพวกเราว่าเดี๋ยวให้เขาลองอ้อมก่อน
นี่มันกระโปรงวงกลมเลยนี่นะ
ให้มันอ้อมป้ายก่อนว่าตรงไหนสวยแล้วจะได้เจียน
โอ้เยอะเยอะ เยอะเยอะ
สามารถอ่ะ
ก็เราอยากจะให้เยอะๆไง
ท้องก็ยังอ้อมได้เลยเนี่ย
รีบท้องซะ
ไม่ถ้าท้องมีน้องก็อ้อมได้
ไม่ต้องแล้วมีน้องมีน้องแล้ว บอกคนอ้วนก็ได้แม่
อันนี้เดี๋ยว
ต้องท้องเลยเป็นสาวโอ้ยสุดยอด
เราจะตัดออกไงเราไม่เอาหมด
เอา
เราไม่เอาหมดเพราะว่านี่มันตัวเล็กเดี๋ยวครูจะตัดทิ้งด้วย
โอ้โหเสียดาย
ไม่มันจะไปเสียดายทำไม
ทำขอบอีกทำโบ
จะมาทำขอบ
อ๋อ
อีก
ต้องดุเขาด้วย
ทำโบพอเหรอ ไม่ได้ดูเสียงดังเฉยๆขอโทษนะคะคุณมุกดา
ประมาณนี้ได้ไหมวะ
จัดการครู
น้องน้องว่าทำ
แม่ทำไมแม่อย่างนี้
ว่าถ้ามันอ้อมเยอะมันจะเยอะไป
อ่ะลองแย่ได้แย่
เอาที่ครูว่าสวยอะค่ะครู
เนี่ยสวยแค่นี้แหละ
อ่า
สวยแค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ
แค่นี้แหละ
แม่แย่กับคนหุ่นเดียวกันหน่อยสิ
กำลังน่ารัก
โอ้ย
ไปแย่ คนคนละหุ่นก็เดี๋ยวก็
จริงไม่ต้องตัดก็ได้นะเผื่อพี่ใส่ด้วย
สู้เขาไม่ไหวนะ
ไม่ตัด
เทล่า
ไม่ตัดก็ไม่ได้ลูกมันเยอะไปมันไม่สวย
ตัดน่ะ
มันไม่สวย
อาจจะกวนแต่นี่อาจจะแน่นแต่นี่อาจก็อาจทำเราล้มได้ไง
อ๋อ
คือเขาแข็งแรงกว่าไง
โอ้
เออก็รักกันเดี๋ยวก็ตกไปหลังห้อง
เปรียบมวยเหรอคะ
ขอโทษค่ะ ไม่บอกดังๆละคะ
ไม่หรอก
ว่า
ถ้าเห็นเดินตรงไหน
พี่โค
โอเค
ไม่มา
อ้าวได้แล้ว
ตกไปหลังห้องด้วย พี่อุ๋ยจะรับเหรอคะ
เสร็จ เฮ้ย
โอ้พี่อุ๋ยเขาจะรับอ่ะ
แล้วโผล่มาอีกอันนึงอาจารย์เอาเลย
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว